ช่องนี้มาพร้อมกับเสียงเก้าอี้คุ้นเคยนะฮะ โอ้ยร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน เออ เมื่อวานบอกว่าจะเล่นวันนี้ก็เล่นนะแต่ว่าพรุ่งนี้อ่าไม่กลางวันเนี่ยตอนแรกว่าจะเล่นนะไม่ได้อยู่ละเดี๋ยว ออกไปข้างนอกหน่อย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคแปะแล้ว แปะแล้วลุย ของที่ใช้ก็คล้ายๆเมื่อวานนะต่างแค่ว่าโล่คือเจ้าของไปละเราก็จะเล่นแบบแบบนี้ได้แหละเออ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปเลเวลกันเลยดีกว่า ราคาโคตรเดือดเลยเกอแบซี โอ้ยแสดงว่า <coughs> ถ้าลงดันกิจนี่คือแบบ ตังเยอะเลยนะ สุลต่านเขาพร้อมจ่ายจริงๆ อ่ะส่วน status อันนี้เราก็จะลง damage ก่อนนะครับลงไปที่ spell ก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว damage ไม่มากพอ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอัพ cost rate ให้เต็มก่อนนะครับ จากนั้นก็จะลงพวก Attack Stance กับ Guard Stance นะครับแล้วก็มาลงการเล่นชิล อ่ะที่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ แน่นอนว่าเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนของ โอ้ย เราจะไปแบบเก็บเลเวลกันแบบชิวๆก่อน เอ้ยแม่งเอ้ยร้อนชิบหาย บางคนอาจจะถามว่าอ่าคุณวินไม่ซื้อโล่เหรอ ก็ต้องบอกว่าอ่าเห็นโล่แล้วล่ะแต่ว่ายังยังไม่รีบใช้คำว่ายังไม่รีบแล้วกัน เกือบละซองฟาร์มเฮาส์ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ก่อโค้ดเลยเผื่อจะเอาไปทิ้งซะละ แวนการ์ดฟอร์สชิลสเปล หลบเวท เฮ้ยมีคนมาเดิน quest ป้ายเยอะว่ะวันนี้วันนี้วันอาทิตย์นะ ช่วงนี้คนก็จะมีพอสมควรเลย Passive นี่เราก็ ถามว่า passive ต้องอัพเต็มไหมก็ต้องบอกว่าไม่ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ แต่อัพไปเถอะเพราะว่า มันเพิ่ม damage ตรงนี้เนี่ย แต่แต่ต้องเป็นฝั่งนี้นะ Spear and Sword Mastery ต้องอัพเต็ม ส่วน Shield Mastery ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มนะครับเพราะว่ามันในนี่ อ่ามันไม่ได้มีผลกับการได้ shield ทำไมเอาจดหมายมาไว้ตรงนี้วะเนี่ย เมบิกทอนล้านกว่าแสดงว่าเพิ่งเลเวลสองร้อย ยังไม่แรงพอ ต้องแรงกว่านี้ มอนแม่งน้อยจัด <laughs> อ้าวใครเปิดกล่องห้าปีได้ตั๋วไปอีกฮะยินดีด้วย เนี่ยคนเริ่มเปิดไข่แล้วเห็นไหมเมื่อวาน แปดสิบ เอ็ม ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเก้า เอ้ยเมื่อวานเมื่อวานเจอราคา ห้าสิบ เอ็ม ด้วย แต่ก็ยังไม่ดึง อ่ะ คุณลีองลง stream แล้วเหรอสวัสดีครับอ่าสวัสดีทุกคนที่มาจากช่องของคุณลีองนะครับ แล้วเรากรีดทำไมเนี่ย แต่ถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องไปตีบวกสิบเอ็ดไง ใบบวกสิบเอ็ดเกาะเหลือเท่าไหร่แล้วล่ะ ดีครับผมพักแล้วปวดหัวโอเคพัก พักเยอะๆครับ จ้องคอมนานปวดตาปวดหัว แถวบ้านก็เริ่มครึ้มอีกแล้วนะแบบว่าบ่ายสามปุ๊บฝนก็เริ่มจะตกละ ผ้าตูยังไม่แห้งเลย <laughs> ลำบากเนาะหน้าฝนแล้วตากผ้าไม่ ผ้าไม่แห้งสักทีอย่างเงี้ย อ่าเดี๋ยวมาดู damage คอสเลนเลเวลสามกันว่าเป็นเยี่ยงไรนะฮะก็ไม่คิดว่าจะแรงหรอกนะ ช่อง skill แม่งโคตรประหลาดเลยอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เอฟเฟกต์อย่างกว้างแต่แบบช่อง skill นี่คือแบบ <laughs> ยังไม่เลเวลสิบอย่าเพิ่งไปพูดอะไรกับมัน บางคนบอกว่าโอ้โหเบาจัง ใจเย็นนะ เราเพิ่งเลเวลแบบสองร้อย job ห้าอย่างเงี้ย job เรายังไม่มีเลยแล้วก็ ตัวนี้ก็ยังไม่อัพพอยังไม่อัพปุ๊บ damage มันยังไม่มาไง เก็บเลเวลไปก่อน อยากลองเล่นสายเวทอยู่นะแต่ไม่มีของไม่กล้าเล่นเอ้ยผมก็ใช้ของแค่นี้เอง ที่เล่น Imperial Guard ตอนนี้ที่ลงทุนทำของมามีแค่นี้เองนะครับ มีแค่อดาบอ๋อ <laughs> เจอของแข็งเขาให้เอ่อลงทุนแค่ดาบเองยังไม่ได้ลงทุนอย่างอื่นเลยนะ แม่งแล้วเจอของแข็งเขาให้ชนะยังไงวะเนี่ย อันไง dispel จริงด้วย dispel และ buff ทุกอย่างหายหมดครับ เป็นตัวที่ห้ามไปสู้ แม่งแพ้ทาง แพ้ทางจริงจังเลย บางคนบอกใส่ dispel อ่าใส่อะไรนะใส่แมงทองอย่างนี้ก็อนาคตบอสแม่งมีเจาะแมงทองแล้วก็มี dispel และเป็นไม่ใช่ dispel แบบธรรมดาเลยนะ dispel หมู่คือแบบยี่อะไรวะเนี่ย buff กันมาแทบตายบอสแม่งเจอหน้าปุ๊บ dispel ใส่หน้าเลยอ่ะ อ๋อแต่เราก็ต้องเจาะแมงทองก่อน dispel ด้วยนะ ใครแม่งเขียน เอ ไอบอสวะ กวน คือออกแนวกวนพระบาทามากเลยอะเอามากัน อ่า dispel หมู่ใช่ไหมแล้วมันก็เอิร์ธเจาะ step ของมันมันคือเจาะ เจาะแมงทองก่อนพอเจาะแมงทองเสร็จก็ dispel พอ dispel เสร็จ earthquake อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องมีสะดุ้งกันบ้างแหละถ้าไปเจออะไร combo แบบเนี้ย combo หาทำมากของบอส ถ้าสมมติว่าเราเริ่มมาจากกล่อง booster เนี่ยอาจต้องบอกว่า Imperial Guard สายเวทอาจจะ ยากนิดหน่อย เพราะว่าไอ้พวกนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมเสื้อเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมอ่าบางคนก็ยังไม่มี item code ตรงนี้ประดับก็แค่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง มันก็จะแบบ ค่อนข้างยากนิดนึง แล้ว damage มันน้อยด้วยถ้าเกิดไม่ทำอาวุธอะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ปึ้ง อันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ เก้าแสน เฉลี่ยแล้ว เก้าแสน แบบไม่ชนะท่า อันนี้ขึ้นไปสองล้านเพราะว่ามันเป็น demon อันนี้อยู่ที่สองล้าน ถ้าเกิดเราใส่อาวุธอ่า อันนี้ปุ๊บ เนี่ยเหลือล้านสี่มันหายไปประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีต้องทำอาวุธอะครับใช้อาวุธ booster อย่างเดียวไม่ได้ เวเวทครับเวทเวทตัวนี้เวทเลย จริงๆครบแล้วไม่ไป map อื่นก็ยังไงยังไงอยู่นะ ได้อยู่ damage เริ่มมาแล้ว แป๊บนึงนะกินข้าว เพื่อนเก่าฟอสชิวสเปล หลบเวท เราเจอขนาดเล็กเราเสียเปรียบนะเพราะว่า การ์ดที่ใส่เป็นม้าขาวเวทนะ การ์ดที่โจมตีเป็นเวทขนาดเล็กอ่ะมันจะเจออีกทีตอน episode ยี่สิบนะครับ episode สิบเก้ายังไม่ได้มีแบบชัดเจน episode ยี่สิบเนี่ยมันจะมีการ์ดที่มันจะเป็นตีขนาดเล็กกับขนาดกลางแทนถามว่ามันฟังดูแล้วแบบแปลกๆไหมเออตีขนาดเล็กกับขนาดกลางเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแปลกเพราะที่ผ่านมาเราจะใช้ตีขนาดกลางกับขนาดใหญ่มาตลอดใช่ไหมเออแต่ว่าไอ้การ์ดที่ผมพูดถึงเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่ามันจะตีขนาดเล็กกับขนาดกลางอย่างเดียว จริงๆแล้วมันสามารถเอาไปตีขนาดใหญ่แต่ว่า ไอ้ตีขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องใส่ combo ที่รองเท้าครับมันทำให้อ่าอาจจะรู้สึกแบบ ต้องเสียสล็อตส่วนเท้าด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย การรูปแบบการใส่การ์ดก็จะเปลี่ยนไปพอสมควรแต่ที่แน่ๆคือมันแหละถ้าเทียบกับขนาดกลางแล้วอะ เทียบกับขนาดกลางอย่างเช่นไวท์ไนท์อะไรพวกนี้มันแรงกว่าครับ การนั้นก็คือการ์ดโคโป นะสามารถสามารถไปดูคุณสมบัติที่ตัวการ์ดได้นะครับเราไปหาดูชื่อว่า ซี โอ พี โอ นี่จะเป็นการ์ด meta ในอนาคตเลยเรียกว่าใช้ทั้งกายทั้งเวท สายกายก็จะมีทางเลือกอื่นอยู่นะแต่สายเวทนี่คือแบบแทบไม่มีเลยต้องมาใช้การอย่างเดียว เออนี่ยังไม่ได้เดิน episode สิบแปดเลยนะเนี่ยลืมเลย บางคนอาจจะถามว่าไม่หาตี้ไปเลยหรอก็ต้องบอกว่า เก็บ job ก่อน ให้ skill damage มันไปถึงสุดก่อนแล้วค่อยอ่า ค่อยนี่ครับค่อยค่อยไปหาตี้ ตอนนี้คือมาเก็บ job ล้วนๆเลย ส่วนใครจะไปเวประดับอ่าอะไรนะ ประดับโพลิเทนเทียที่เพิ่งเข้ามาในไขห้าปีเนี่ยครับก็ได้นะ ทำได้เช่นกัน บางคนแบบเอ้ยยังไม่ทำหมวกเลยอ่าก็ ถ้าเกิดโถมเงินอ่ะมันทำทันอยู่นะ <laughs> แต่ละวันเหนื่อยกับการทำ quest ขุด ใครจะขุดก็ขุดครับผมยังไม่ขุดเลย เกมมีเล่นเยอะครับผมมาขุด ทุกวันนี้ก็หนักหนักอยู่นะ ประดับไม่ได้คอมโบกับหมวกใช่แต่ว่าหมวกที่ หมวกอื่นที่มันดีกว่านี้ก็ไม่มีแล้วไง <laughs> หมวกเทปหมวกหมวกเทปหมวกอะไรนะมีหมวกเทปกับหมวกแลบอ่ะก็ไม่ได้แบบ เข้ามายุ่งอะไรกับสายนี้ถูกเลยถูกไหมก็จะมีอีกหมวกหนึ่งก็เอ็ดด้าไบโอแลบซึ่งก็ในตลาดก็ไม่มีอีก หายากจังหวะจังหวะนรกก็คือหาไม่เจอเลยอะ แลดูแบบวุ่นวายมากอาจจะหาไอเทมแต่ละชิ้นของสายอาชีพนี้เนี่ย ก็เลยเป็นหมวกโพลีเทนเทียที่มันตอบโจทย์สุด ไอเฮฟออฟเฟสก็ยังไม่มาเลย <laughs> แต่ที่มันจะมาว่ะมาในไข่นี้แม่งไม่มาผมนี่ละ what the fuck มาก มันทำให้ช่วงเลเวลก่อน สองร้อยสามสิบ นี้หมวกมีค่อนข้างเคว้งพอสมควรเลยนะ คนปั้นใหม่คือปั้นแบบไม่รู้จะใส่หมวกอะไรเลยอะ เฮดด้ามันต้องเก็บไว้ให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยสามสิบ ใช่ไง มันไม่มีทางเลือกเลย Helm of Fate ก็ยังไม่ขาย ตอนนี้ทำหนักเอาเรื่อง อ่า ราคาหนักอยู่แล้วครับ เพราะว่ามะละกอมันขึ้น ถ้าทำตอนนี้ต้องจ่าย สามร้อยห้าสิบ มะละกอเพื่อทำหมวก บี พี ใช่ ต้องข้ามแบบข้ามเป็นเลเวลร้อยเลย แล้วก็รีบเดิน quest ทุกวันทุกวัน แล้วก็ถ้าตังเหลือก็ปั๊มมะละกอเข้าไปอีกอ่ะ ก็ค่อนข้างหนักพอสมควร แต่พูดกันตามตรงนะ ถ้าเกิดไม่ติดว่ามันไม่มีหมวกเนี่ย ไม่ต้องทำก็ได้นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดมันมีหมวกอื่นอย่าง Helm of Fate อย่างเงี้ย ไอหมวกโพลีเทเทียก็ไม่ต้องทำก็ได้ เออ เดี๋ยวตอน episode สิบเก้าก็มีหมวกใหม่มา บางคนอาจจะถามว่าแล้วหมวกทานอสใช้ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าใช้ได้ อ่า ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ อ่า เล่นอาชีพอื่นมาแล้วอยากมาเล่น เล่นอาชีพอะไรก็เมื่อกี้นี้ก็จะมี Archmage กับ Elemental Master ที่แบบ เอ่อ ถือหมวกกันอยู่ ก็สามารถเอาไปใช้แก้ขัดได้ ใช่ ค่อนข้างจ่ายหนักเลย ถ้าเกิดจะเอาทำหมวกนะตอนนี้เนี่ย ผมทำตั้งแต่วันแรกยังไม่ได้ออฟพิเศษเลย ไม่วันพรุ่งนี้ อ๋อ ยินดีด้วยครับที่ได้แล้ว ผมนี่ยังเดิน quest ไปถึงเลเวลร้อยเลย ไม่ได้เล่น เป็น Battle Pass ที่ค่อนข้างบีบบังคับผู้เล่นพอสมควรเลย อีกห้าปีก็บีบซะแบบไม่รู้จะบีบยังไงละ อันนี้อีกหกนาที ในอนาคตเนี่ยคอสเลนเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกนิดนึงนะ แรงขึ้นอีกนิดนึง มีการปรับสมดุลอยู่